อะไรวะ
อะไร
อย่าไปบอกใครนะว่าผมเป็นโรคที่ผมจะพูดเนี่ย
เอางี้คุณอายใช่ไหม
ครับ
อย่ามาฟังนะเขาอายเอางี้คุณกระซิบหมอหมอไม่บอกใคร
ครับ
ความลับของคนไข้ต้องตายไปกับหมอ
โอ้โหเจริญแท้พ่อคุณเลย ขอให้เจริญเจริญอย่าไปบอกใครนะ
กระซิบ
จรรยาบรรณแพทย์จริงๆ
บอกใครไม่ได้ครับ
เป็นมาสามเทอมแล้วครับ
ฮะ
สี่โมงเช้าว่าตาย
ฮะ
จริง
เขาเป็นสีดวงบ้านเฮ้ยมันเป็นสีดวง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เอาตายห่า นี่กูเป็นฤทธิ์สีดวงนะมันจะมาทำสงคราม อะไรกันเนี่ยอ่ะแล้วมึงบอกมึงจะไม่บอกใครไอ้หมอบ้า
หมอตกใจ
ควายวะเนี่ย
อ๋อเอางี้คุณคงกินเหล้ามากคงขับรถไกลๆบ่อยใช่ไหมครับอย่างนั้นต้องรักษาเดี๋ยวหมอดูอาการก่อน
ใช่ใช่ครับ เออหมอหมอครับ
ฮะ
คือผมไม่มีรถครับ
อ๋อ ไม่เป็นก็นั่งรถไกลๆไงอ่ะอ่ะขึ้นเตียงเดี๋ยวหมอจะรักษาให้
ครับผม โอ้โหผมต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
อ่าฮะเอาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับ
ถึงก็ผ่าเลยเหรอ
จำไว้เลยนะครับการขับรถไกลๆจะทำให้เกิดริดสีดวงได้และยิ่งทานเหล้าจะทำให้อักเสบมากนะครับอ่ะหนูมาช่วยอ่าเตรียมเครื่องมือให้หมอหน่อยนะครับอ่า อ่ามาเอาเครื่องมือมา
แล้วเราห้องหมอไม่มีเหรอครับ
อ๋อนี่ไงห้องหมออยู่นี่เลยอ่ามาเลยครับเชิญเลยครับ อ่า เชิญขึ้นเชิญคนไข้ขึ้นเตียงนะครับ อ่าเด็กชายหัวโล้นครับช่วยมาเป็นผู้ช่วยหมอนิดนึงอ่ะหนูหยิบเครื่องมือเชิญขึ้นเตียงนะครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องอายครับ
ไม่มีห้องไม่มีอะไรเลย
มีกระจก
อ๋อใครไม่ใครก็เห็นที่ไหนแล้วอ๋อ
ใช่เลยครับ
อ่ะนี่เป็นห้องผ่าตัดนะครับอ่ะหนูช่วยเปิดบาดแผลนิดนึง
ได้ครับ
อ๋ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณหมอนะมันน่าเกลียดนะครับคนนั่งอยู่เยอะแยะนะครับ
ใครเขาเห็นเราที่ไหนแล้ว
เนี่ย เอาไม่เห็นหรอกหรือ
ไม่เห็นนี่เป็นกระจกฟิล์มฮะแบบที่ตำรวจใช้เรามองเห็นเขาแต่เขามองไม่เห็นเรา
จริงอะ
จริงๆ เห็นที่ไหนอ่ะนะ
เออ
อ่ะอ่ะนู้นเนี่ยนุ้ยทำให้เขาดูเนี่ยนะกระจกเนี่ย
เออเออ
เนี่ยเนี่ย
กระจกฟิล์ม
เนี่ยนะเนี่ยแหกดูอ่ะไม่มีมอง
ตัวอะไรจ๊ะโอ้กระจกเลยโอ้ไม่เห็นจริงนะ
อ่า ไม่เห็น
รักษาเต็มที่
อ่าได้ได้ได้อ่ะเปิดบาดแผลนะครับ
เอาออกมาเลยเอาออกมา มันเป็นมานานแล้วครับ
ฮะ มันเป็นน้ำมันทรมานครับอ่าโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นจริงนะ
ไม่เห็นเอาไม่จะถามก็ดูดิ
แล้วแล้วทำไมเขาขำอะไรอ่ะ
อ๋อเขาขำเขาเขาเปิดซีดีตลกดูกัน
ข้างห้องเรียนเนี่ยนะ
เออ
ครับ
อ่า
เจ๊เจ๊ไม่เห็นนะ
อ่ะ
เฮ้ย แล้วทำไมเขาตอบโต้กูได้อ่ะ
ไม่เขาโบกมือให้เพื่อนเขา
อ๋อ
อ่า อ่าเตรียมเครื่องมือโอ้โห คุณนี่รวยก็ไม่บอก
ทำไมอ่ะ
เนี่ยปูปาเก้เนี่ย
เป็นครูมานานแล้วสี่แปดกู
สี่แปดอะสี่แปดแล้ว
ตอนนี้สี่แปดแล้ว
ขึ้นแปดดวงเลย
ใช่ครับ
อ่าโอเคอ่ะหนูถือไว้
ทำทำอะไรจ๊ะ
โอ้โหเดี๋ยวหมอดูดูบาดแผลนิดนึงนะฮะ อ่ะคลิปท่านคลิปท่าน คลิปท่าน ที่ขี้ฐานกูอ่ะ
คีบฐาน
โอ้โหนี่
เด็กไอ้เด็กเฮียนี่จะแหวกทำไมนักหนาเนี่ย
นี่หนูหนูมาดูนี่เลยมาทางนี้เลย
ดูดูแล้ว
เด็กชายนุ้ยมาทางนี้ นี่การนั่งรถไกลๆเห็นไหม มันจะมันจะย้อยออกข้างหลัง
อย่าวิจารณ์อย่าวิจารณ์
<laughs>
โอ้แหกทำไมใครอ่ะ
เดี๋ยวหมอจะขี้หัวมา
เออหัวเดียวโอ้ยหนัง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 โอ้ยหนังหนัง
อะไรนะ
หนังหนัง
แหมมึงอย่ามาโกหกกูเห็นมึงเล่นแต่ละคร
แค่ หนังไข่อะ
เป็นครูพูดอะไรล่ะ
หนังไทย
อ๋อ
อ๋อคุณครับ
จ๋า
ผมดูจากสภาพแล้วไม่ต้องผ่าเดี๋ยวเราให้ดูดออกก็พอนะครับ
โอ้ยเป็นบุญวาสนาของผมจริง
ครับไม่ต้องผ่าเพราะคุณเป็นไม่มากนะครับ
ๆโอ้ดีนะมีแต่นักเรียนไม่มีใครเห็นเนี่ย
อ่า
ไม่เห็นแน่นะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
เอาไปเช็ดทำไมเอาเช็ดใครอะไรเช็ดอีกอะคณะอื่นก็ต้องมาใช้
พยาบาลขอน้ำยาฆ่าเชื้อหน่อยฮะ อ่า
หมดเลยกูหมดหมดกัน ไม่น่ารักษาที่นี่อ๋อเย็นหนังอีกแล้ว โอ้ย้อยถึงหนังโอ้โห
นี่เราต้องฆ่าเชื้อฮะ
ครับโอ้ย
ไม่งั้นมันจะเป็นบาดทะยักได้
โอ้นี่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 โอ้ยตายตายก่อนทุ่มก่อนทุ่ม
อะไรอะไร
เย็น
อ๋อ
เล่นมุกด้วย ครับก่อนทุ่ม
อย่างนี้ต้องปาดให้เอี่ยม
อ้าวนั่นเห็นเป็นข้าวเกรียบปากหม้อเลยกู หมดกัน
โอเคอ่างั้นเดี๋ยวต้องลงยาชานิดนึงนะครับ
ลงยาชาด้วยเหรอ
ครับอ่ะหนูลงยาชา
ครับครับครับโอ้ยใครลงแล้วเอาไอ้พวกไหนเหรอกูกาแล้วพอพอ
ชาไหมครับ
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่ได้เหยียบตะปูมานะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์การบาดทะยักซะอย่างนั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะใช้อุปกรณ์นะครับ
โอ้เย็นใหญ่เลย
อ่า
โอ้แฉะ
อ่าเตรียมตัวนะครับ
ครับอะไรอะไรอะไร
หมอหมอจะดูดออกไงฮะ
ครับครับ
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
อ่าดูจับจับได้แน่นะนับหนึ่งสองสามนะเอาเลยนะหนึ่งสอง
ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
นี่จะรู้สึกยังไงมาดูดที่หัวกูเนี่ย เดี๋ยวผมดูดให้
อ่ะปั๊มเลย หนึ่งสองสาม
โอ้ยไอ้ปองเหน่งใช่ไหมเนี่ยใช่ โอ้ยเฮียในมือหนักจริง
อ่ะหนูช่วยดูดออกช่วย
ๆอุ้ยเคล็ดเลยกู
ดึงออกดึงออก
ดึงออกเออเออน่าเกลียดนะนั่นน่ะดึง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 อ๋อเรา
อ้าว
ไม่ออกครับ
อ้าวเฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย
ไม่ออกแล้ว
อ้าวซวยแล้วคุณ
ครับ
ผมไม่มีเวลาได้มันเอาไม่ออก
แล้วทำไง
เดี๋ยวผมต้องไปทำคลอดไม้งั้นผมไปก่อนนะฮะ
ไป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 เฮ้ย
เฮ้ย หมอ
เฮ้ย
อะไร
แล้วกูก็เดินไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวก็คุณก็
เขาเป็นครูนะ
ก็คุณก็นั่งรถเมล์ก็เอาตูดออกไปข้างนอกข้างหนึ่ง
นี่อย่ามาตลกกับครูนะ
เอางี้เดี๋ยวต้องใช้ระบบสั่นสะเทือนใช้คลื่นเสียงให้มันหลุดออก
ตายตาย ทำอะไรระเบิดเลยเหรอ
ระเบิด
เฮ้ย
เอามา
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยจะมาไกล เฮ้ย
ฮะ
จะไกล
อะไร
จะพักไกล
อะไร
ไปจุดไกลๆ
อ๋อมันใกล้ไปแล้วฮะอ่ะงั้นไกลมาหน่อยนึง
ไม่มีใครเห็นแน่เลย
ไม่เห็น อ่ะ
เสียงกัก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 
ระวังระวังครูระวังครับ
จ้ะ
โอ้โหโอ้โห ยังไม่ติดเลยโธ่ทำไมขี้คาดไอ้ขี้ขึ้นสมอง
อ๋อเอาเลยจุดเองเลยอีใจกล้า ไปไปจุด ไปจุดเร็ว
หนูเองฮะ
ใคร
หนูเอง
เอาแล้วไงกู ยังอ่ะ
ตกใจหมดเลยฮะ
กูน่าตกใจเฮีย
หลับหลับหลับ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวให้ลูกศิษย์จุดแล้วกัน
อ่ะหนูหนูจุด
อ่ะหนูนุ้ยหนูนุ้ยจุด
เด็กชายนุ้ยจุดครับ
ฮะอะไรออกไปข้างนอกอีกเหรออ่ะ
ครับครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย นุ้ย ใจแอนนะใจแอนนะ จะได้ไปงอกป่าวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะศูนย์วัฒนธรรมตายแล้วหมดชื่อเสียงกู
อย่างนี้พ่อคู่เลยดีกว่า
ทอคู่อะไรอะไรอะ
โอ้โห พ่อคู่
หมายความว่า
แจ็คแจ็ค
แท็กลนลน
เอาแล้ว
ดังนะนกขู่แน่เลย ปัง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 เลยปังโอ้ยปังโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย โอ้ยด้วยไอ้เหี้ย
พ่อคู่
ไอ้เจี๊ยเผาหนังซะแล้ว แสดงว่าหนังเรื่องนี้ฉายไม่ดี ไม่ได้กำไร
กิริยาท่าทางพวกเรากล่าวไม่สุภาพกราบขอประทานอภัย
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแสดงนะฮะถ้าก็ ไม่ต้องมาคิดอะไรกับพวกเราครับ
ที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เป็นตูดปลอมนะครับ
ดูสนุกสนานในความเป็นความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นชุดแรกของเราทีมงานถั่วแระเชิญยิ้มนะครับที่ได้มาร่วมบันทึกซีดี
ครับผม
ครับ
เอส เจ
เอส เจ นะครับ
ก็ของเสียสมใจเขา
ครับผมก็คือ
พี่เด๋อเราเลยแหละ
ครับผมเดี๋ยวยังมีอีกหลายคณะนะ
หลายคณะครับ
ตอนนี้อัดกันโอ้โหเยอะแยะสนุกสนานมากมายเลยเราไปกันก่อนแล้วกันนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับอย่าจนอย่าเจ็บครับโชค
ครับ
สวัสดีครับ
ดีโชคดีครับ ขอบคุณครับ